สวัสดีค่ะ วันนี้เราพบกับช่อง Happy Life by Rainbow จ้าวันนี้มาทงหน้าพี่น้องสิไปเก็บบักหอยมาเผากินนะคะวันนี้เฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดมาใส่น้ำปลาแดกนัวๆวันนี้อยู่ทุ่งนาค่ะทุกคนอยู่ทุ่งนาสิมาปลาเขามาเบิ้งหน้าจ้าแล้วก็สิไปเก็บบักหอยเนาะเก็บบักหอยมาย่างไปไปเก็บบักหอยนำกันจ้า งัวพี่น้อง จ้าพี่น้อง เจอบักหอยไหม อึ๊บ เก็บหอยค่ะ อู้อู้หอยเชอรี่ หอยเยอะจัง มีอีกไหม อ่าเก็บหอยได้แล้วค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปย่างกินนะคะทุกคนค่ะ ไปเอาไปย่างกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพอกับช่อง Happy Life by Rainbow อีกแล้วค่ะมื้อนี้ไปเจ็บไปเก็บบังหอยมาแม่จ้าบังหอยอันเชอรี่เด้บังหอยหน้าไปเก็บมาละกะมากินกับพี่สาว พี่อันบังออนแล้วเป็นอบต
จ้าสวัสดีจ้า
แล้วมีเพจอันบังออนจอนฟินแลนด์นะจ๊ะฝากไปติดตามผลงานเล่านี่เด้อบังออนจอนฟินแลนด์
ฝากไว้ด้วยเด้อค่ะ
มาค่ะมื้อนี้มากินบังหอยมาเข้าต่อกิน น้ำจิ้มมัน น้ำจิ้มลุงตำมานะพี่น้องเป็นน้ำจิ้มไออัน น้ำจิ้มซีฟู้ดแต่ว่าใส่ปลาแดกนะคะใส่ปลาแดกหอมๆมามาจำเลยจ้ะจัดเลยเอื้อย เอื้อยเรามากินเป็นหมู พี่
จะกินกับมาดามเห็นแต่เรากินอยู่เมืองนอกเนาะ
ใส่น้ำจิ้มไปเลยจัดเลยมาไอจัดเลยต่อ เออแล้วต่อนะจ้ะเพราะว่าเราเป็นอบต โอ้ยเสียงงัวธรรมชาติโอ้ย
เสียงว่าเล่า
เสียงงัวห้อง เว้ย ไม่มันบ่แหลมแม่พี่น้องไม่มันถูก แซ่บบ่
น้ำจิ้มแซ่บแบบ
แซ่บบ่
กินผักพร้อม
จืดอ้านี่นะคะบักหอย หอย ขออนุญาตว่าง เปลือกมันนะจ๊ะเนาะจริงๆแล้วอ่ะข้าเจ้าต้องเอานี่ออกมานี่ต่อ
ออก
มันสิปวดหัวไหมจ๊ะข้าเจ้าว่าคันกินบักหอยเชอรี่ต้องเอาอัน
อืม
อันนี้มันออกตรงนี้มันอะ เขาเอิ้นอย่างมันบูมันเป็นเส้นเมาเส้นปวดหัวแหม่จ้ะ น้ำจิ้มลุงลาดลงไปแล้วจ้ะเดี๋ยวลุงก็จะเอามาจิ้มต่ออีกอยู่ โอ้ยเป็นกระแสบอะ
หอยกรอบกรอบ
กรอบเนาะ
กินแต่มันเหมิดถาดเลย
ลงหอยกรอบกรอบพี่น้อง ครับ
ธรรมชาตินะพี่น้อง
อืมแซ่บ ลม
กินอยู่กลางตรงหน้า
หน่อไม้ฝรั่ง อืมหน่อไม้ฝรั่งหอมหอม หอม ผักลุงได้หยัง ลุงได้หน่อไม้ฝรั่งจ้ะมะเขือเปราะ ผักซี่หอม ข่าก็มีเลยพี่น้องข่าก็เอามา มือลุงดำเพราะว่าหยัง ลุงไปเก็บบักหอยนะจ๊ะ ไปเก็บบักหอยมา ได้แก้วมังกรเอาไว้หาแก้เผ็ด กินได้ใหญ่ๆได้แล้ว
อืม
แขวดีๆพี่น้องแขวบ่ดีเด้ปวดแขว เฮ้ยเบิ่ง น้ำจิ้ม
บักหอยก็อยุดไอ้
เขากติว่าอัน
สดน้ำจิ้ม
ให้หน้าด้วยจ้า
มึงเนี่ยบางอ่อนต่อบางอ่อนแล้วจังเป็นตาแสบว่าเตียแล้วกินดีดีว่า
บ่ได้ซื้อ
แซ่บ
เตีย
อืม อยากหัวบักหอยพี่น้อง คันอยากก็มากินน้ำกันแล้วจ้าเดี๋ยวนี้มาดามแล้วอยู่บ้านอยู่
คนแรกที่เอิ้นลุงเลย อุ๊ย ขออนุญาตดึงอันนี้มันออกนะคะเพราะว่ามันเป็นเส้นเมาเขาเจ้าว่ากินแล้วมันสิปวดหัว ขอบอกว่าแนวลืม ลุงลืมมานั่น
กะจีบถูก
ลืมทิชชู่ขออนุญาตเลียมือ
<laughs> ให้คนอยากน้ำเลย
พี่สาว
อยู่ตรงหน้าดอก
พี่สาวเรามาเชียร์แล้วนั่งอยู่ข้างๆเล็บกระดำโอ้ยเนาะอาจ้าบังหอย
อืม
เอ้าหนูมาแต่กับไผ่ มานำกันบ่นะ
กินให้หมดเด้อ
แบบ
อันนี้ไง
หัวคา อืม
เข้ากันพี่น้อง
คาจิต
แซ่บไปเยอะ
คาจิตใดใจดีค่ะตัว โอ้ยหยำคาโคตรเผ็ดเลยอ่ะ
ไม่เปรี้ยว
เออ
มันเผ็ดสิบ่ต้องกิน
<laughs> แนวบ่ค่อย แสบ นี่แล้วมันซ่าน้ำมาเอาอันนี้มันออกนี่ละมั้งเนี่ย อันเพราะว่า
ฝากติดตามด้วยนะจ้า
อ่อนจนถึงแรง
มาบอกก่อน ใส่ อย่าใส่มือเด้อพี่น้องเพราะว่าหยุดตรงหน้า
อืม มาอยู่บ้านพี่น้อง อยู่บ้านเฮากินยังก็แซ่บเอาซื่อๆซะ น้าต่อ อยู่ใกล้ๆหน้าเจ้าของบ่หยิบได้ไปหยิบอยู่ใกล้ๆหาเนาะใหญ่ๆ โอ้ย มันมีน้ำอยู่ในนี้ด้วยนะ น้ำซอสเนี่ยแซ่บแห้ง ตำแบบนี้นะตอนเนาะ ตำแซ่บ ลุงตำคือซีฟู้ดแล้วลุงก็ใส่ปลาแดกเห็นแต่ข้าเจ้าเห็ดลุงบ่เคยเห็ดนะจ๊ะปกติลุงเห็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดมาจิ้มแม่นบ่แต่ว่าเหี่ยวเนี่ยลุงลองเอาปลาแดกใส่ข้าเจ้าว่ามันแซ่บก็เลยลองสูตรน้ำปลาแดก แซ่บแห้ง มันมีน้ำจิ้มอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะจิ้มตรงนี้ได้เลย แตงกวาค่อยขมกับเขาไป กินใหญ่ๆเลยเจ้า
กินด้วยใหญ่ๆก่อน
<laughs> เขากำลังเขียว
มันต้องอันนี้
เรากำลังถอก
อันนี้ออกน้ำหน่อย
เขากำลังถอกกำลังเขียว
เห็นเข่าอยู่แม่นเนาะ
ข้าวเจ้ากำลังถอก เอาออก น้ำจิ้ม ก็เอาน้ำจิ้มมากระปุกน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเด็ดอีหลีอะ
พี่น้อง อยู่ห้องหน้าแล้วมันบ่มีอย่างมันบ่ได้เพียบพอแหมหาเก็บหยังได้ก็เอาอย่างนั้น อืม ทำไมฝรั่งเป็นหวานแท้
เฮ็ดจั่งใดกินหมดละบะ
อีเดว่าถากินมือเว้นตัว อีเดว่าถากินมือรุ่นให้เงิน หอย กินซอยกัน แต่ว่ามันคือกรอบดีเนาะจริงๆอ่ะ
ย่างแล้วมันกรอบ
ต้องรอ นึกว่าลุงนึกว่ามันสีเหนียว ที่จริงอ่ะนึกว่ามันสีเหนียวนะคะเพราะว่าอันปกติลุงก็จะกินบักหอยโข่งแม่นบ่แต่ว่า ที่หน้ามีบักหอยเชอรี่นะคะอันนี้อ่ะเป็นบักหอยเชอรี่บ่แม่นบักหอยโข่งนะคะ ปีด ใส่ไม้จิ้มแล้วก็ใส่มือคือเก่า อืม หอม น้ำจิ้มว่าเผ็ดแล้วมากินกับข้าวแห้งเผ็ดใหญ่พี่น้องโคตรละเผ็ดเลย
หวานอีหลีพี่น้องลองเฮ็ดกินเบิ่งนะจ้า ย่างแล้วก็ตำกินห้วยเลย
บ่ค่อยจริงๆอ่ะครั้งแรกนะจ๊ะที่ลุงกินหอยเชอรี่อ่ะแต่ว่าเคยกินตำแซ่บใช้สมตำอ่ะลุงเคยกินอยู่
เบิ่งพี่น้อง ไข่เนี่ยเขาก็กินได้
เหรอไข่มันต้องเอาออกไข่มันบ่กินนะจ๊ะไข่น่ะต้องเอาออก
มีฟาร์ม ที่บ่เรียกบักว่ายมานำ
เจ้า อันเนี้ย กินตั้งแต่อันมันนั่น อันนี้นะ วิธีกินนะจ๊ะเอาอันนี้มันออกนะ เอ้ไข่มันน่ะบ่ต้องไปกิน แล้วก็มันจะมีเส้นเมาอยู่ตรงเนี้ยเนาะ มันจะมีตัวหนึ่งที่เขาเจ้าว่ามันสิกินแล้วมันสิปวดหัว เนี่ยเนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ยเดี๋ยวลุงเอาให้เบิ่ง เนี่ยจ้ะ มันจะอยู่ตรงหัวบักหอย อันนี้มันจะเมาบ่ต้องกิน มันสิเมา คืออาย อืม มะเขือ อืม หนึ่ง
แซ่บอีหลีเนาะ
มะเขือหวานหวาน มะเขือเปราะหวานแห้งก็ ตัวใหญ่เป็นแต่หวานเป็นแต่ยำดีต่อ
อยากพี่น้อง
อืมตัวยางแบบไงเอาให้ใกล้ๆกล้องนะยาย โอ้ย
กินกันปะจ้า
หัวหอยยางใหญ่เลยอ่ะ นะ อย่าลืมมาเซ็นเมาออกได้แล้วคุณพี่ หอดเย็นมันสิปวดหัวเด้ กินหอยมากมันสิว่าข่อยเบียร์เลย มันสิว่าลุงเบียร์เด้ อ่า อืมอร่อย ผักซี่หอม ทำไมฝรั่งบ่รู้ที่แรกบ่รู้ว่ามันกินสดได้เด้
มาฝรั่งหวานหวาน
เห็นเขาเจ้าเฮ็ดคลิปแหมจ้ะ เขาเจ้าเฮ็ดคลิปแล้วเขาเจ้ากินสดมาเอามันกินสดได้บ่ลุงได้เอามากินสด อืม อืมกรอบ อืมมันสดแฮง เหลือหน่วยสุดท้ายเฮาต่อ <laughs> แบ่งกันคนละหน่วย
คนละหน่วยเนาะ
คนละหน่วยไปเลย
นี่ก็ย่างเรือปีหันเลย
สุดท้ายแล้ว มาเฮามากินพร้อมกันหน่วยสุดท้าย ไปกิน อ่าหน่วยสุดท้ายแล้วจ้า อืม อืม มือเลอะเทอะนิดนึงนะคะ
สิได้ล้างให้หน้าพุ่นละจ้ามือ
<laughs> อืม แก้วมังกร เอามาแก้เผ็ดจ้ะ อืม หวานหวาน
เอากันปะ
หวานแห้งแก้วมังกร
อืม
อืม แก้วมังกรหวานแห้งจ้ะ ซื้อยี่รถมาเสาเขาจะมาขาย สามโลร้อย หน่วยบักย่างใหญ่หนึ่งจ้ะ หวานแห้งหูจังสิเอาหลายๆ
จ้า
เอาละจ้า มื้อนี้ก็สิขอปิดคลิปแค่นี้นะจ้ามื้อนี้เป็นคลิปบักหอย เดี๋ยวมื้อหน้าสิเป็นคลิปอีหยังฝากติดตามนะจ้าไผมากก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ด้วยนะจ้ามื้อนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ